ไปติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำครับผม นักวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เพิ่นแถลงความสำเร็จในการใช้ระบบบริหารจัดการน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ เฮ็ดให้ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาสามารถควบคุมปริมาณน้ำได้อยู่ในเกณฑ์ดีมากครับ นายชาญณรงค์ จันทมงคล ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือว่า กฟผ. พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร. รัชพล สันติวรากร คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็รองศาสตราจารย์ ดร. กิตติเวช ขันติวิชัย ผู้อำนวยการสถาบันแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกันแถลงความสำเร็จของการพัฒนาระบบอัตโนมัติ เพื่อสนับสนุนการดำเนินการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ
ขออภัยค่ะ นายชาญณรงค์ จันทมงคล ผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บอกว่าจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ และก็สร้างความเสียหายจำนวนหลาย ที่ผ่านมานะคะ มีการบริหารจัดการน้ำโดยใช้วิธีประเมินปริมาณน้ำจากการคำนวณ ซึ่งเฮ็ดให้เกิดการคลาดเคลื่อน กฟผ. ได้มอบทุนวิจัยให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำไปวิจัย และพัฒนาระบบอัตโนมัติค่ะ เพื่อไปดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ เริ่มใช้งานมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 ซึ่งในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่าระบบดังกล่าวนี้มีประโยชน์ และก็สามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสม โดยใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ปัจจุบันปริมาณน้ำอยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณ 2,165 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 89 ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะ เพิ่นก็สิเดินหน้าสนับสนุนทุนวิจัยในเฟสต่อไป ในการศึกษาผลกระทบจากการบริหารจัดการน้ำตามเส้นทางของน้ำต่อไปนั่นเองค่ะ
รองศาสตราจารย์ ดร. กิตติเวช ขันติวิชัย ผู้อำนวยการสถาบันแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพิ่นก็บอกว่า ระบบนี้ครับเป็นระบบอัตโนมัติที่ใช้การคาดการณ์ปริมาณฝนล่วงหน้า โดยเอาข้อมูลจากหน่วยงานหลัก เทิงจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ใช้ในการวิเคราะห์คาดการณ์ แล้วก็แนะแนวทางการระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ให้เป็นไปตามหลักปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวไปฟังเสียงเพิ่นเบิ่งครับ
เอามารวมกัน แล้วก็ประกอบกันเข้าไปเป็นแพลตฟอร์มใหญ่อยู่ภายใต้ระบบที่ชื่อว่าระบบสนับสนุนการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ เพราะในอดีตที่ผ่านมาผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็ใช้การประเมินปริมาณน้ำจากวิธีการคำนวณที่เคยทำมาในอดีตนะครับ ต่อไปนี้ก็จะมีตัวโปรแกรมที่เป็นแบบจำลองที่มาช่วยในการประเมินให้เข้ากับสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ก็จะทำให้ปริมาณฝนเปลี่ยน ส่งผลต่อการไหลเข้าของน้ำที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ แล้วก็แน่นอนครับ ปริมาณน้ำในอ่างก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไป การบริหารจัดการน้ำจะต้องบริหารจัดการอย่างไรครับ อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้เรียนไปว่า จะต้องไม่ล้นเขื่อน จะต้องไม่กระทบกับพื้นที่ทางด้านเหนือน้ำ และจะต้องไม่กระทบกับพื้นที่ทางด้านท้ายน้ำด้วย ระบบนี้นะครับจะช่วยทำให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับ หากจะเกิดผลกระทบก็เกิดผลกระทบที่น้อยที่สุดครับ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในแง่ของปริมาณฝนเนี่ยเราไม่สามารถยับยั้งได้ แต่เรารู้ข้อมูลก่อนล่วงหน้านะครับ 14-90 วันว่าปริมาณจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนเพื่อรับมือในแง่ของการระบายน้ำ
ค่ะ เดิมใช้วิธีการของการคำนวณ จากนี้ก็มีการนำเทคโนโลยีมาใส่โดยผ่านโปรแกรมนะคะ ก็สามารถที่สิวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการน้ำได้ค่ะ
ครับ